สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Message Tarot by ตานะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ safe zone และรอยยิ้มของตานะคะ การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจหินแท้เสริมดวง รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ สวัสดีคนราศีเมษทุกคนด้วยนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็จะเป็นปีแห่งความสุขสมหวังของคนราศีเมษนะคะ น้องตาขออวยพรให้คุณเฮงปังรวย มีความสุขสมปรารถนาในทุกสิ่งนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ หกเหรียญค่ะ ห้าถ้วย เจสค่ะ เจ็ดดาบ เก้าเหรียญ พลังงานของคุณคือเป็นคนที่ใจดีมากๆ แล้วก็เหมือนกับพบเจอกับบางเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณมานะคะ ทำให้คุณเกิดใหม่ transform เป็นคนใหม่ แต่ ความลับเนี้ยของคุณน่ะ มันก็เปิดเผยให้กับคนทั่วไปไม่ได้ เพราะเขาอาจจะตัดสินคุณ เขาอาจจะ ไม่เข้าใจคุณ รู้สึกว่าคุณแปลก หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ คุณอาจจะพบเจอกับความผิดหวังที่มันรุนแรงมากๆ แต่จริงๆแล้วน่ะ คุณ มีสิ่งที่ดีอยู่ใกล้ๆตัวคุณเสมอ แต่คุณอาจจะไม่เคยมองเห็นนะคะ คุณมีการเกิดใหม่เป็นคนใหม่แล้วนะคะ มีการรักตัวเองได้มากขึ้น เรียนรู้ในสายของจิตวิญญาณ มีการเจอกับเรื่องที่เลวร้าย ทำให้คุณต้องหันกลับมาดูแลตัวเอง เข้าใจตัวเองได้มากขึ้นว่า การเป็นผู้ให้อ่ะ ก็ต้องหัดเป็นผู้รับบ้าง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็อาจจะมีความลับมีโปรเจกต์อยู่ก็คืออาจจะเป็นการเรียนรู้เนี่ยแหละ ในสายของจิตวิญญาณ แต่ไม่สามารถเปิดเผยได้ เพราะกลัวคนอื่นจะตัดสิน ก็คือสิ่งที่คุณคิดถูกแล้วนะคะ แต่มันก็จะมีคนที่มีพลังงานเดียวกับคุณเนี่ยค่ะ ที่จะดึงดูดเฉพาะคนที่มีพลังงานเดียวกันมาเจอกับคุณอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองสังเกตว่าณเวลาเนี้ยถ้าโลกภายนอกของคุณค่อยๆเปลี่ยนแล้วอะค่ะ คุณก็จะพบเจอกับเรื่องที่มันดีมากขึ้นในชีวิต ยิ่งเปลี่ยนจิตตัวเองได้แข็งแกร่งมากเท่าไหร่ เอาห้าถ้วยหรือเรื่องที่ไม่ดี วางใจมากเท่าไหร่อ่ะ คุณก็จะพบเจอกับเรื่องที่เข้าทางคุณมากขึ้น เรื่องที่อัศจรรย์นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ แล้วเรามาดูกันว่าคนราศีเมษน่ะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นกับคุณในเดือนมกราคะ The Empress ใบแรกก็ดีเลยจ้า ดูสิ ราชาถือถ้วย หนึ่งเหรียญ ใครนะ ที่ถูกลอตเตอรี่ ดูสิพลังงานของคุณเนี่ยไม่ธรรมดาค่ะ ราชินีถือถ้วยและเด็กถือดาบ ในเดือนมกราคมปี สองห้าหกเจ็ด นะคะ คุณจะพบเจอกับความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง การตื่นรู้แบบสุดๆ การที่จะพบเจอคู่ที่ใช่ก็ได้ คู่ทางด้านจิตวิญญาณ คู่ทวินเฟลมของคุณก็ได้เช่นกัน ถ้าคุณยังไม่มีคู่นะคะ หรือคุณจะใช้จิตดึงดูดเงินก้อนใหญ่ก้อนโต เข้ามาหาคุณได้อย่างแน่นอน ความมั่นคงทางด้านการเงินจะไม่อดจะไม่อยาก จะมีแต่ความที่ตัดสินใจหาเงิน ชอบหาเงินหาทองมาเก็บไว้ในกระปุกหมูของคุณอย่างนี้เป็นต้นนะคะ คือตาจะบอกว่าการที่ขอพรหรือการที่เราขอกับจักรวาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเออขอเงินจำนวนเท่านี้เท่านั้นนะ ขอให้ฉันถูกลอตเตอรี่อะไรประมาณนี้ค่ะ คุณจะเปลี่ยนคำพวกนั้นน่ะ ไปเป็นขอบคุณจักรวาล หรือขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะคุณได้รับมาแล้วอะค่ะ อืม และคุณจะไม่รอให้เงินมากองหน้าบ้าน เพราะจักรวาลจะไม่เอาเงินมากองหน้าบ้านให้คุณ แต่จะหาลู่ทาง หาเส้นทางที่คุณจะไปถึงฝั่งฝัน ไปถึงการประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ แต่ถ้าคุณปรารถนาที่จะดึงดูดลอตเตอรี่น่ะ คุณต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ซื้อ แต่ไม่จำเป็นจะต้องซื้อหลายใบ คุณเชื่อรางวัลไหน เชื่อเลขไหน คุณซื้อเท่านั้น นี่คือการเปิดโอกาสอะค่ะ ให้คุณได้ซื้อถูกไหมคะ แต่คุณจะไม่ได้คาดหวัง เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น และวันนั้นของคุณน่ะ มันจะมาถึง เวลาที่คุณไม่ถูก คุณก็จะวางใจ คุณก็จะไปดูเลขในลอตเตอรี่ว่า นี่ไงเลขนี้ไง มันตรงกับรางวัลที่หนึ่ง คุณก็จะดีใจไปเลยค่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ และถ้ายังไม่ถูกคุณจะวางใจได้ แต่คุณต้องเปิดโอกาสให้ซื้อเก็บไว้สักหนึ่งใบ เช่นคุณปรารถนาที่จะถูกรางวัลที่ห้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันอยู่ที่ความเชื่อถูกไหมคะว่าคุณอยากจะได้รางวัลไหน คุณก็ต้องเชื่อแบบนั้นไปเรื่อยๆ แล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองซื้อไปเรื่อยๆ แล้วคุณก็จะไม่โทษ ถ้าคุณไม่ถูก คุณจะไม่โทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะไม่โทษจักรวาล เราจะไม่กล่าวโทษคนอื่น เราจะไม่กล่าวโทษหรือไม่ตัดสินคนอื่นอีกแล้ว คุณจะรอให้จักรวาลจัดสรรได้ นี่คือพลังงานของคนราศีเมษอะค่ะ ที่รอได้เย็นเป็น เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น จะทำชีวิตของคุณให้มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นในทุกๆวัน จิตที่อุดมสมบูรณ์น่ะมันยาก เชื่อก็ยากแล้ว ต้องวางใจด้วยนะคะ อืม คุณจะทำได้ คุณจะตัดสินใจ แน่วแน่ ชัดเจนในเส้นทางจิตวิญญาณ ชัดเจนว่าจะเป็นคนที่ไม่พูดสิ่งที่ไม่ปรารถนาอีกเลย นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับในเดือนมกรานะคะ น้องตายิ้มหน้าบานแล้วค่ะทุกคน ราศีเมษนะคะ น้องตาลัคนาเมษนะคะ สองดาบ พบเจอเส้นทางที่ใช่ ห้าดาบ เจ็ดถ้วย สิบถ้วย โอ้มีความสุขมากเลยค่ะ พลาสติกค่ะ คนราศีเมษคะ ถ้าก่อนหน้านี้คุณมีความสับสนในบางเรื่อง หรือคุณอาจจะมีอัตตาในบางเรื่องอยู่อะค่ะ คุณจะวางตรงนั้นลงได้นะคะ คุณจะปลดล็อก ห้าดาบ การที่คิดว่าสิ่งที่คุณรู้ทุกอย่าง คือสิ่งที่ถูกต้องอะค่ะ คุณจะกลายเป็นคนที่เปิดใจเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ มากขึ้นกว่านี้อีกนะคะ ตัวตนเก่าของคุณอาจจะเป็นคนที่มีอัตตา มีความอยากจะเอาชนะก็ได้ หรือถ้าไม่ใช่ก็หมายความว่าคนรอบตัวของคุณน่ะเป็นแบบนั้น แต่คุณเป็นคนที่ต้องเข้าใจคนอื่นทุกคนนะคะ คุณจะพบเจอเส้นทางที่ชัดเจน จะไม่สับสน จะไปทำสิ่งที่คุณปรารถนาน่ะ ฝันให้เป็นจริงเนี่ย ฝันจะซื้ออะไร คุณปรารถนาที่จะได้เงินก้อนนี้มาซื้ออะไร คุณจะใช้ความสุข ความเบิกบาน การที่จะสนุกกับตัวเองในทุกๆวันเหมือนเล่นเกมอะค่ะ แล้วคุณจะดึงดูดมาได้ เงินเนี่ย เงินก้อนเนี้ย มือจากจักรวาล มือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ ที่คุณเชื่อ แล้วคุณก็จะทำให้ครอบครัวของคุณมีความสุข ถ้าคุณปรารถนาที่จะได้รับความยุติธรรม คุณได้รับแน่นอน ใครที่เป็นทนายอยากเป็นทนายคุณได้เป็น เนี่ย ผู้พิพากษาสวัสดีค่ะ ขอฝากตัวด้วยนะคะ อย่างนี้เป็นต้น หรือใครรอคอยเอกสาร คุณจะได้รับชัยชนะ เอกสารที่ไม่ชัดเจนก่อนหน้านี้ อยากจะไปเริ่มต้นงานที่ใหม่ อยากจะเซ็นเอกสารซื้อขายบ้านซื้อขายรถ คุณจะได้ทำ หรือใครบางคนอยากจะสร้างครอบครัว อยากจะจดทะเบียนสมรส คุณก็จะได้จดเช่นกันนะคะ เนี่ยคือพลังงานของคนราศีเมษ น้องตานี่หน้าบาน โอ้ หน้าบานเท่าจานเชิงแล้วนะคะทุกคน ดีจังเลย ถึงแม้ว่าห้าดาบใบนั้นน่ะ การที่มีคนที่ไม่เข้าใจคุณนะคะ ถ้าคุณจะพูดให้ตายยังไงอะ เขาก็ไม่เข้าใจอยู่ดีค่ะทุกคน มันยังไม่ถึงเวลาของเขานะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะมาโฟกัสกับสิ่งที่คุณปรารถนา ดีที่สุด ดีมากๆเลยค่ะ ที่คุณจะได้เจอ หนึ่งไม้เท้า การเริ่มต้นชีวิตใหม่ หนึ่งดาบ คุณดูสิ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆ สองถ้วย โอ้ เดอะมูน ราชินีถือไม้เท้า คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นงานที่ใหม่ คนราศีเมษค่ะ เมื่อกี้น้องตาแบตหมดนะคะ ก็ใช้เวลาสักพักในการกู้คืนแบตกลับมา คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ งานที่ใหม่ก็ได้ หรือกับคนรักใหม่ก็ได้เช่นกันนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้คุณมีความรักแบบ toxic หรือเรื่องที่คุณรอคอยน่ะ คุณจะสมหวังดั่งใจแล้วนะคะ จากการที่คุณต่อสู้มาในแบบระยะยาวนะคะ แล้วก็จะมีความสุข ในการใช้ชีวิตมากขึ้น จะเจอคู่ที่เป็นพลังงานเดียวกัน ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้ว ก็หมายความว่าคุณจะได้เจอกับกัลยาณมิตรที่ดีๆ ที่เขามาแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะคะ คุณจะมีความตื่นรู้นะคะ ในชีวิตมากขึ้น The Moon คือการที่จะใช้จิตที่ตื่นรู้ในการบังคับทิศทางของกฎแรงดึงดูดให้เป็นไปดั่งใจอะค่ะ แล้วก็จะมีการใครรอคอยที่จะขยับขยายในเรื่องของตำแหน่งงาน คุณจะได้มีตำแหน่งที่ใหญ่โตมากขึ้น มีการปรับเงินเดือน มีการปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ เป็นคนที่ใครๆก็ทำอะไรคุณไม่ได้ เช่นถ้ามีคนมาแข่งแย่งตำแหน่งผู้จัดการกับคุณ คุณก็จะเป็นคนที่แบบว่า แย่งไปเลยจ้า แย่งไปเลย ฉันไม่ได้อยากได้ขนาดนั้น ยังไงสิ่งที่มันเป็นของคุณน่ะ ยังไงมันก็ต้องเป็นของคุณถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปแข่งแย่งชิงดีกับใคร คุณจะอยู่นิ่งๆสวยๆอยู่บนบัลลังก์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เวลาทำอะไรจะจริงจัง ชอบลงไปช่วย ไม่ว่าจะตำแหน่งอะไรอ่ะ คุณไม่เคยมีความอีโก้ที่รู้สึกว่าฉันจะไม่ช่วยน้องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณพร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่นเสมอ แล้วก็คุณก็จะประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ในชีวิตเช่นกันนะคะ นี่คือไพ่ทาโร่ของคุณนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ ลมเพลมพัด เดินหน้าต่อค่ะ พลังสถิต ห้ามเข้าใกล้ ใจบุญเห็นไหมเราคุณนะเป็นคนที่ใจบุญมากๆนะคะ อีกหนึ่งใบค่ะ บุญส่งถึง สะพานบุญสายบุญที่แท้ทรูนะคะ คนราศีเมษ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปกป้องดูแลคุณจากพยันตรายทั้งปวงอย่างแน่นอน ไม่ให้อะไรเข้าใกล้คุณได้เลย สิ่งที่คุณทำอยู่ การที่คุณมีจิตใจเมตตาอารี การที่คุณทำเพื่อคนอื่นเสมอ คุณจะทำต่อไปเรื่อยๆ แล้วสิ่งที่ยิ่งใหญ่ก็จะรอคุณอยู่ภายภาคหน้านะคะ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่ให้อะไรที่ไม่ดีเข้าหาคุณ เข้าใกล้คุณอีกเลย ห้ามเข้าใกล้บุคคลนี้ คือลูกรักแห่งจักรวาล ลูกรักแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็จะได้ไปทำบุญในเดือนมกราคมอย่างแน่นอน ไปแจกของไปให้ของบริจาคสิ่งของก็ได้อะค่ะ แล้วสิ่งที่คุณทำมาน่ะ บุญส่งถึงแล้วค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นสะพานบุญ เป็นการส่งมอบพลังงานที่ดีให้กับคนอื่นอยู่เสมอ หรือเรื่องใดๆก็แล้วแต่ที่คุณทำให้คนอื่น บุญกำลังส่งถึงแล้วนะคะ ดีมากๆเลย เอาละค่ะ แล้วจักรวาลอยากบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมคะ บทสรุปของคุณในเดือนมกราคมค่ะ Increase ค่ะ Teacher และ Recovery ค่ะ หืม ใบนี้นะคะ คือไม่ว่าคุณต้องการอะไร คุณจะได้มัน ปราสาท บ้าน รถ ที่ดิน การปิดหนี้ปิดสินนะคะ Increase คือสิ่งที่คุณต้องมี คือสิ่งที่คุณต้องได้ คุณจะได้มาในชีวิตของคุณ คือไพ่ใบเนี้ย สิ่งที่เป็นของคุณน่ะ เนี่ย คุณจะแบบเดินไปตามทางแล้วก็จะเจอแต่เงิน เจอแต่ทอง เจอแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย หมายถึงว่าเส้นทางที่คุณไปอะค่ะ คุณจะเพิ่มความมั่งคั่งให้กับตัวเองเรื่อยๆนะคะ มั่นคงในจิตตัวเอง มีความสุขในจิตตัวเอง แล้วก็เติมเต็มตัวเองในโลกภายในอะ แล้วสิ่งเนี้ยมันจะกลายเป็นเรื่องจิบๆไปเลยที่คุณจะได้เจออะ คุณจะได้พบเจอ จะได้รับสิ่งที่เป็นของคุณอย่างแน่นอนนะคะ อืม จะได้เป็นครู จะได้พบเจอครูที่ดีในชีวิตก็ได้เช่นกัน จะได้ไปโรงเรียนคอร์สต่างๆนะคะ และก็จะกลายมาเป็นคนที่ให้ความรู้กับคนอื่นได้เช่นกัน การที่จะเจอเพชรเม็ดงามในโคลนตม นี่คือคุณนะคะ เป็นเพชรที่ถูกเจียระไนให้ถูกที่ถูกทิศถูกทางถูกเดือน ตารู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมกราคมนะคะ คนราศีเมษ เพราะฉะนั้นเติมเต็มตัวเองมีความสุขกับตัวเองให้ได้ในทุกๆวัน แล้วเดือนมกราคมจะเป็นเดือนแห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็จะได้ตัดสินใจเรียนรู้การเปิดตาที่สาม การที่จะได้ไปทำบุญ สิ่งที่ไม่ดีจะไม่มีทางเข้าใกล้คุณ จะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายตัวเองไปเริ่มต้นงานที่ใหม่ ไปเริ่มต้นกับงานเสริมของคุณที่จะกลายมาเป็นงานหลักนะคะ แล้วไพ่สำรับนี้อยากจะแนะนำคุณว่าอะไรคะ ดูสิ The Fool มากับเด็กถือถ้วยและเดทมากับสามไม้เท้าค่ะ หนึ่งไม้เท้าไพ่ใต้สำรับนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆอะ เนี่ย ลาออกเลยจ้า ไปทำธุรกิจ ไปทำธุรกิจส่วนตัว ไปทำงานที่ใช่ ไปทำงานที่ชอบ การรอคอยสิ้นสุดลงแล้วจ้า ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆนะคะ เป็นเด็กๆที่สนใจใคร่รู้ที่จะมาสายจิตวิญญาณที่แท้จริง การส่งมอบสิ่งที่ดีให้กับคนอื่น การ transform เป็นนกฟีนิกซ์ที่เกิดใหม่ ไม่มีวันตาย คนราศีเมษใครทำอะไรคุณไม่ได้ ฆ่าคุณไม่ได้ เพราะคุณจะเป็นคนที่เป็นตลอด ไม่ใช่คนตาย จะเป็นคนที่เกิดใหม่เสมอ แล้วก็มองออกไปในเส้นทางที่เป็นชีวิตใหม่ในภายภาคหน้าได้อย่างแน่นอนนะคะ จะสร้างความมั่นคง จะมีไฟในการลงมือทำ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายตัวเองไปในที่ที่ใช่ ในที่ที่เป็นพลังงานเดียวกันอย่างแน่นอนนะคะ มารับสิ่งที่ดีๆเหล่านี้ไปเลยค่ะ คนราศีเมษ น้องตาก็ขอรับไว้ด้วยเช่นกันนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวก และการ healing ฮิวใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ